มื้อนี้สิพาเอาบุญข้าวประดับดินค่ะบ้านเราเพิ่นเอิ้นว่าบุญเดือนเก้าข้าวประดับดินกับแรมสิบห้าค่ำเดือนเก้าของทุกปีนี้
บ้าน ตรง ปี
Chom มีโอกาสได้มาบ้านพอก็เลยได้ช่วยแม่เตรียมของใส่ห่อข้าวน้อยลืมบอกไปค่ะว่าบุญข้าวประดับดินทางบ้าน
ดี ชม
Chom เพิ่นเอิ้นว่าบุญห่อข้าวน้อยคือสิเตรียมแนวอยากแนวกินหลายๆอย่างรวมกันไว้ถ้าไปยายให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
ก็
ของที่เตรียมก็สิมีเทิงของคาวของหวานแล้วก็หมากพลูส่วนมากก็สิใส่ของที่เพิ่นมักกินตอนยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ค่ะ ส่วน
ของทุกอย่างจะเอาใส่รวมกันอย่างละเล็กละน้อยตามที่เห็นเลยค่ะสมัยก่อนเพิ่นก็สิเอาเป็นใบตองห่อไปสมัยใหม่ทันสมัยขึ้นมาแหน่บางเรือนเพิ่นก็ใช้กล่องโฟมค่ะช่วงเวลาที่เราไปยายข้าวประดับดินก็สิประมาณตีสามค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไป ค่ะ
เพิ่นสิตีกลองส่งสัญญาณให้เราไปวัด
ค่ะ
สมัย Chom เป็นเด็กน้อยปู่ย่าตายายเพิ่นบอกว่าเพิ่นตีกลองปล่อยดวงวิญญาณของผีออกมาหากินมีทั้งดวงวิญญาณบรรพบุรุษญาติพี่น้องเราและดวงวิญญาณของสัมภเวสีผีเร่ร่อนที่อยู่รอบๆค่ะคันญาติผู้ใดบ่มายายข้าวน้อยให้ดวงวิญญาณผีนั่นก็ต้องท่าขอกับหมู่กิน
พระ ก็สิ แล้วก็ ค่ะ
มื้อนี้พ่อเพิ่นกำชับเป็นพิเศษเลยค่ะว่าต้องตื่นไปให้ทัน รู้จักเฮ็ดแนวผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นพาเฮ็ดมา บัดยามบ่มีพ่อบ่มีแม่แล้วสิรู้จักเฮ็ดเป็น คันลูกหลานบ่เฮ็ดให้วิญญาณปู่ย่าตายายพ่อแม่ก็สิได้ไปท่ากินของเหลือเลียใบตองจากคนอื่น เวลายายข้าวน้อยเราก็สิไปยายตามธาตุของญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปแล้วค่ะคันญาติผู้ใดบ่ได้เอากระดูกไว้วัดนี้เพิ่นก็สิเอามายายข้างนอกกำแพงวัด
ค่ะ
แม่เพิ่นบอกว่าตากับยายบ่แม่นคนบ้านนี้กระดูกเพิ่นบ่ได้อยู่นี่ต้องเอาแนวกินไว้ข้างนอกกำแพงเพิ่นจั่งสิมากินได้
ค่ะ ก็สิ
มีหลายๆคนเพิ่นเฮ็ดคือกันค่ะที่กระดูกญาติพี่น้องเพิ่นบ่ได้อยู่วัดนี้เพิ่นก็สิเอาไว้นอกกำแพงวัดธรรมเนียมโบราณเพิ่นพาเฮ็ดมา
ตาม
เดี๋ยว
ค่ะ เช้ามาชาวบ้านก็พากันเข้าวัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ
ใส่บาตรแล้ว ที่เว้า ประวัติของเขาประดับดินของเขาช้างสู่ฟังต้นของเขาประดับดินเขาประดับดินต้องเป็นศาสนาพิธีเป็นพิธีที่เหลืออยู่ในพระพุทธศาสนาเป็นพิธีที่เก่าแก่ที่สุด ของพิธีกรรมต่างๆ